กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ออกงานอีกแล้วครับผม วันก่อนยังอยู่ที่ประโคนชัยเลยครับ วันนี้มาที่บ้านสนวนในนะครับ ไม่ใช่วัดนะพี่น้อง วันนี้อยู่ที่บ้านนะครับ พาพี่น้องมาชมสตาร์กรุ๊ปครับ วันนี้เจ้าภาพขอจอใหญ่ขนาด ยี่สิบสี่ เมตรครับผม จัดเต็มให้เหมือนเดิมครับ ตู้เบส วันนี้ก็ใช้เครนยกนะครับ โอ้พี่นายสุทธิครับผม ช่องดัง โอ้กำลังโซโล่เลยครับพี่น้อง จอใหญ่พี่น้อง ยี่สิบสี่ เมตรครับ เต็มพื้นที่เลยครับผม โค้งเรดาร์ครับนี่ ไฟจะกระพริบนะครับ เวลาเจอจอโทรศัพท์นะครับ โอ้เนี่ยครับผม power amp ใส่อะคริลิกนะครับ แล้วก็เป็นกรงแบบนี้เลย ฝนตกมาก็แค่เอาผ้าคลุมแค่นั้นเองครับพี่น้อง โชว์กันเลยนะครับนี่ นี่นะครับ power amp ต่อข้างนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เบสครับผม อลังการครับผม ฮอนตัวนี้ไม่ได้เปิดแรงนะครับ เอาแค่พอดีพอดีช่วยส่งเสียงกลางนะ ฝั่งนี้ก็สิบห้านิ้วนะครับ โอ้โชคครับผม จัดฟอร์มแบบนี้ดูดีมากเลยครับพี่น้อง เตรียมขึ้นจอครับ ขนาด ยี่สิบสี่ เมตรครับผม อลังการมาก นี่ไป บรรยากาศยามเย็นครับผมพี่น้อง นี่ครับ สวยงาม อยู่กันที่บ้านสนวนในนะครับ พาพี่น้องมาชม สตาร์กรุ๊ปซีนีมาครับ วันนี้โรงงานฌาปนกิจนะครับ เจ้าภาพขอจอใหญ่นะครับ เบอเริ่มเลยพี่น้อง ยี่สิบสี่ เมตรครับผม นี่ อลังการ ตู้เบสนะครับผม W ข้างละ ยี่สิบสี่ ดอกครับผม สิบแปด นิ้ว ไฟบีมไฟพาจัดเต็มให้ครับผม อีกหนึ่งหน่วยนะครับ ไฟสวยมากนะครับ เพราะว่า Star Group นี้ก็นอกจากเล่นหนังแล้วก็มีเวทีด้วยนะครับ ระบบไฟไม่ต้องห่วงครับ การทำซีนอลังการแน่นอนครับผม แต่วันนี้ได้ชมจอใหญ่สุดนะครับ นี่นะครับ จอเตรียมดึงแล้ว เอาแล้วครับพี่น้อง ดึงจอขึ้นแล้ว มาลุ้นกันมาดูกันครับ จอขนาด ยี่สิบสี่ เมตร ใช้คนดึงกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ นะครับ อยู่ด้านล่างอยู่ประมาณสิบคน อีกหนึ่งหน่วยนะครับผมบอกแล้วก็การันตีให้เลยครับสำหรับท่านใดที่อยากจ้างเอาไปประดับงาน นะครับตอบโจทย์เจ้าภาพได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นการโชว์การระบบไฟแสงสีเสียงนะครับผม ไฟบีมนะครับสี่ตัว นะครับเป็นทรัสห้อยเลยแบบนี้จะคุมซีนง่ายนะครับแล้วก็จะมีไฟพาด้วย โฟร์ อิน วัน นะครับแล้วก็ด้านบน นั่งร้านอีกสี่ตัวนะครับผม บนจอก็จะเป็นไฟกระแทกนะครับนี่นะฮะ ส่วน ในส่วนของแท่นฉาย ก็จะเป็นแท่นสูงนะครับฝั่งนี้ก็จะมีแค่บอร์ดไฟกับชุดอุปกรณ์ อ่า controller นะครับในส่วนของการคุมนะครับแค่นั้นเองนะครับ จัดเต็มจัดหนักให้เจ้าภาพเลยนี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันครับผมคลิปนี้พามาชม นี่นะครับ สวยงาม โอ้จอใหญ่สวยครับผม นี่นะครับ จอใหม่ๆเลยนะครับ อลังการครับอีกหนึ่งหน่วยผมบอกเลย นะครับ แล้วก็ความชัดไม่ต้องพูดถึงครับ ใช้ระบบเลเซอร์ โฟร์ เค ตัวใหม่นะครับผลิตภัณฑ์ Epson นะครับระบบเสียงก็ นะครับปรับจูนนะแยกซ้ายขวาอิสระ นะแล้วก็ใครที่ชอบลั่นทุ่งลอยๆ W ครับผม เร็วๆนี้จะมีในส่วนกับยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับจะฝังด้านล่างนะครับก็จะเป็น Infinity นะครับก็น่าจะเป็นยี่สิบเอ็ด นิ้วนะเทอร์โบแปรผัน เอามาเสริมในส่วนของใต้จอกันนะครับผมก็เดี๋ยวรอชมรอลุ้นกัน นะครับ อ่ะมาให้ชมให้ดูแล้วกันครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยากจะเอาไปประดับงานนะครับชื่นชอบหน่วยหนัง แล้วก็อยากได้หนังที่ entertain ในการเต้นแล้วก็ชมภาพยนตร์โต้รุ่ง Star Group Cinema จากอำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์น่าจะเป็นอีกหนึ่งหน่วย ตอบโจทย์สำหรับ ท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ชื่นชอบนะครับในส่วนของ หนังเอาไปเต้นได้ด้วยแล้วก็ชมภาพยนตร์ได้ด้วยนะครับก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับแล้วก็ ตกลงนะครับในส่วนของ ระยะเวลานะครับว่าจะเปิดเต้นถึงกี่ทุ่มให้ฉาย กี่ทุ่มนะครับอันนี้ก็อยู่กับเจ้าภาพเลยนะ นะครับไม่ได้เกี่ยวนะว่าหน่วยหนังจะระบุมานะครับบางเจ้าภาพก็บอกว่าอยากดูหนังเร็วอ่ะดูหนังเร็วก็ ฉายเร็วเปิดเต้นพอสมควรบางเจ้าบอกว่าขอเต้นดึกๆหน่อยสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ได้หมดนะครับทุกวันนี้ นี่นะครับก็จะมีไฟบีม ในส่วนของไฟประดับประมาณนี้มา ให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับอ่ะดีตรง G Channel สองครับผมก็ มีโอกาสวันนี้นะครับเหมือนเดิมวันนี้ประจำการในส่วนของ ดี เจ นะครับผมมอบความสุขความมันก่อนชมภาพยนตร์ให้พี่น้อง ขอบคุณ Star Group Cinema ด้วยนะครับที่ติดต่อในส่วนของ งาน ดี เจ เข้ามานะครับมาดูตู้ W เข้าหน่อยครับพี่น้อง นี่นะครับ ตู้จะเชื่อมไว้หมดเลยนะครับ ทั้งหมดสี่ตู้นะครับ นี่สี่ตู้เลยนะ เห็นไหมโอ้ช่องดังอีกแล้วเนี่ย สวัสดีครับผม สมหมาย Channel ครับผม สุดยอดเลยชโล Channel วะโอ้ Channel น้ำพาวเวอร์วะ เออนะนี่นะครับ ง่ายมาก นี่นะครับ ยกก็คือเอ่อแปดใบนะพี่น้อง เนี่ย ยกแปดใบได้เลยครับ ก็คือไม่ใช่สี่นะ ยกทีละ อ๋อ ด้านล่างแปดด้านบนสี่นะครับ ยกสองรอบเองพี่น้อง เออนะครับ ง่ายมากนู่นครับ รถเครนอยู่นู่น เครนแดงอยู่นู่นนะครับ โอเค เอา เอามาให้ชมให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านเจ้าภาพทุกท่านที่อยากได้ภาพยนตร์มาสมโภชงานนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ชื่นชอบหรือว่าอยากได้หนังนะครับ เอาไปประดับงาน นะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งจอรอฉายอย่างเดียวครับผม นะครับ ก็ต้อง entertain ได้นะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมที่มาหน้างานนี่ก็บางท่านก็มารอ dance รอจวดอย่างเดียวเอา อีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันครับผมสตาร์กรุ๊ปซีนีมาเนาะนี่ครับผมมีจอใหญ่ให้ด้วยชอบดูหนังจอใหญ่ๆจัดให้ได้นะครับ ระบบเสียงไม่ธรรมดา ยี่สิบสี่ ดอกตอนนี้ สิบแปด นิ้ว กำลังสั่งเข้ามานะครับ Infinity Turbo แปรผัน น่าจะวางหน้าตู้นะครับ ประมาณอีก แปด ดอก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เพิ่มความกระหึ่มหน้าจอ รับประกันความมันแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับซีนีมาอาสตาร์กรุ๊ป หนังดีประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์มีงานมีการติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านเจ้าภาพทุกๆท่านที่ชื่นชอบผลงาน นะครับผม ระบบไฟสวยมากใครที่ไม่เคยชม ต้องมีโอกาสต้องมาสัมผัสครับผมก็คือทำซีนได้แบบ อลังการจริงๆเอาคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการชมคลิปแล้วกันนะครับผมสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่าน สวัสดีครับ